สวัสดีครับ คลิปนี้มีพระบ้านพระเครื่องสายหลวงปู่ทวดวัดช้างให้มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับนี่มีมาแบ่งอยู่ สามสี่ องค์นะนะครับเผื่อใครสนใจองค์ไหนรุ่นไหนนะนะครับมีเม็ดแตงนะครับหลวงปู่ทวดอาจารย์ทิมปีสามเจ็ดนะครับแล้วก็มีเหรียญหยดน้ำแบบนี้นะอาออกวัดบ้านสวนปีสามหกสวยนะครับสภาพสวยเหมือนกันนะครับแล้วก็มีนี่หลวงปู่ทวดตลาดยิ่งเจริญนะครับ เผื่อใครสนใจองค์ไหนนะเดี๋ยวผมส่องให้เพื่อนชมทีละองค์นะครับส่องให้พิจารณานะนะครับองค์แรกจะเป็นเม็ดแตงนะครับเม็ดแตงหลวงปู่ทวดหลังอาจารย์ทิมปีสามเจ็ดนะครับนี่เนื้อทองแดงรมดำสวยเดิมนะครับรุ่นนี้ทานทันอาจารย์นองปลุกเสกนะนะครับปีสามเจ็ดอายุพระสามสิบเอ็ดปีพอดีนะครับสวยงามนะครับเหมาะแก่เด็กแล้วก็สตรีนะถ้าเป็นเม็ดแตงแบบนี้นะด้านหน้านี้เป็นพิมพ์ หลวงปู่ทวดแบบนี้นะเห็นไหมใบหน้าหลวงพ่อนี่คมชัดเลยไม่สึกนะครับ ผิวสวยผิวเดิม ข้างบนนี้จะมีฟอนต์กำกับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับฟอนต์คมชัดนะครับขอบนี้ล้อมรอบด้วยเม็ดไข่ปลานะครับเรียงสวยงามนะครับนี่ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังอ่าตรงนี้จะเป็นพิมพ์ หลังพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้นะครับ อ่าเม็ดแตงแบบนี้นะนะครับสภาพสวยนะเลี่ยมขึ้นคอได้สบายพระนิรันตรายอันดับหนึ่งเมืองไทยเลยนะครับหลวงปู่ทวด นี่ หลังอาจารย์ทิมนะครับ สวยเดิมแบบนี้อ่าเหรียญนี้นะนะครับเหรียญเม็ดแตงปีสามเจ็ดนี้เปิดไว้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทรวมส่งนะครับองค์ตามในคลิปเลยนะครับนี่ สวยนะครับสวยตามในคลิปนะเอาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทรวมส่งนะครับแล้วก็หยดน้ำนะครับเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทวด นั่งบัวนะครับ พิมพ์เล็กเหมือนกันนะครับขนาดน่ารักสภาพสวยเนื้อทองแดงรมดำนะครับรุ่นขอบารมีหลวงปู่ทวดนะนะครับขอบารมีหลวงปู่ทวดสร้างพระเจดีย์วัดบ้านสวนปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ ได้สวยได้เดิมรับประกันแท้นะครับเราดูองค์นี้ไม่ผ่านการใช้เลยนะนะครับเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดนั่งบัวแบบนี้นะเห็นไหมสวยงามนะครับนี่อัญเชิญดวงวิญญาณหลวงปู่ทวดนะครับขอบารมีหลวงพ่อทวดนะนะครับอ่า สวยๆนะครับ นี่ อ่าองค์นี้แบ่ง เอาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งพอนะครับ ราคาสุดเบาเลยนะครับปีสามหกอายุพระสามสิบสองปีนะครับสายพัทลุงนะครับออกวัดบ้านสวนนะครับ อ่าอัญเชิญดวงวิญญาณหลวงปู่ทวดขอบารมีสร้างพระเจดีย์นะครับ นี่เอาหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ รับประกันแท้สภาพสวยเผื่อใครสนใจนะครับผม แล้วก็จะ มีนี่เหรียญพิมพ์ไข่นะครับเหรียญพิมพ์ไข่หลวงปู่ทวดตลาดยิ่งเจริญนะครับ อ่า ตรงนี้เลี่ยมเก่านะนะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่ หลวงปู่ทวดตลาดยิ่งเจริญนี้ แบ่งปันเบาๆเลยเอาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเหมือนกันนะครับ ราคาสุดเบาเลยนะราคารวมส่งตกค่าพระแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับเห็นไหมหลวงพ่อทวดนี่คมชัดนะครับแล้วดูคราบตะกั่นดำๆนี้ผ้าผิวบ้านผิวหิ้งเลยนะครับพิมพ์หลวงพ่อทวดนั่งเต็มองค์แบบนี้นะครับลายเส้นคมชัดแบบนี้นะนะครับตลาดยิ่งเจริญจัดสร้างถวายนะครับด้านหลังจะเป็นตำหนักหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ เอาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับปีสามสิบนะอายุพระสามสิบแปดปีนะครับรับประกันแท้นะครับหนึ่งใน พระที่พุทธศิลป์สวยงามนะหลวงปู่ทวดตลาดยิ่งเจริญนะครับ แล้วก็มี นี่เหรียญใบโพนะครับ เหรียญใบโพหลวงปู่ทวดนะครับ หลังหลวงปู่แดงวัดศรีมหาโพธิ์นะครับ สวยนะครับเนื้อทองแดงรมดำองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้แบ่งแค่หนึ่งร้อยแปดสิบราคาสุดเบาเลยนะครับพิมพ์ใหญ่นะหนึ่งร้อยแปดสิบด้านหน้าเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลนะ ขาเหยียบน้ำแบบนี้เห็นไหมพุทธศิลป์สวยงามนะครับผิวสวยผิวเดิมรับประกันแท้รุ่นนี้ทันอาจารย์นองปลุกเสกนะครับเพราะว่าอาจารย์นองอามาร่วมปลุกเสกแล้วก็พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะก็มาร่วมปลุกเสกนะอาจารย์ทองแบบนี้ก็มานะครับวัดสำเภาเชยนะครับพิธีใหญ่นะครับ แต่แบ่งราคาเบาๆเลยนะ แบ่งแค่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ องค์ตามในคลิปเลยนะครับมีมาแบ่งสี่องค์นะหลวงปู่ทวดเผื่อใครสนใจองค์ไหนก็ inbox ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับลูกค้าใหม่ก็ add ไอ ดี ไลน์เข้ามาได้เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดติดต่อ ไอ ดี ไลน์ไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำพระบ้านพระเครื่องหลักร้อยก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะเดี๋ยวทยอยคัดพระลงแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ